กลับเข้าสู่ลับคมข่าวนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์แลก็ดีนะครับหรือว่าอาจารย์ธนิตก็ดีก็ได้ฉายภาพในมุมมองที่ทั้งมีเหมือนและแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นอยากจะกลับมาถามทางฝ้าของแรงงานเหมือนกันคืออาจารย์ธนิตก็บอกว่า ระยะเวลาตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าถ้าดูตัวเลขค่าครองชีพจริงๆเนี่ยเงินเฟ้อติดลบด้วยซ้ำ ราคาสินค้าอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่หลายคนคิดไปเองหรือเปล่าคือกลับมาถามคุณศรีไพรหน่อยฮะตรงนี้ว่ายังไงดี
ค่ะ จริงๆถามบอกว่าเราเห็นเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ยในส่วนของสหภาพแรงงานเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะคนในสังคมเนี่ยจะมองเราอย่าง
ครับ ฮะ อืมอืม
แต่ในความเป็นจริงนะคะคือถามบอกว่า ค่าจ้างต่ำเนี่ยมันกระทบไปหมดนะคะในเมื่อยิ่งเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เนี่ยถามบอกว่าถ้าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วคนงานเนี่ยซึ่งก็แทบจะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือถ้าเกิดเรามีเงินมากเพียงพอที่จะจับจ่ายเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในให้มันดีขึ้นด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
อืมอืม
คือลูกจ้างมันควรที่จะมีกำลังจ่ายเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองเรามีปัญหาเพราะคนจนนี่แหละไม่มีเงินที่จะมาจับจ่าย
ครับ
กับอีกอันนึง อย่างที่ฝ่ายนายจ้างพูดว่าเศรษฐกิจแบบนี้เขากำลังแย่ ในส่วนของลูกจ้างเองก็มองว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องกำไรสะสมอะไรมันก็พอมีนะคะที่พอที่
ครับ
จะมาคุยกันได้ในเรื่องพวกนี้
เขาบอกนายจ้างจะอาจหลายรายต้องปิดกิจการต้องล้มลงแต่ผลกระทบตรงนี้เราจะชี้แจงยังไง
ที่สำหรับที่มองนะในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ไอ้ผลกระทบที่มีอยู่ในณปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่บอกว่าจะเกิดจากค่าจ้างนะ
อ่า
ช่วงที่เกิดค่าจ้าง300 บาทเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าใครย้ายหนี
ครับ
ว่าค่าจ้างเรา300 บาทนะคะ
อืม
แต่ถามบอกว่าปัจจุบันเนี่ยที่นักลงทุนไม่ยอมมาลงทุนหรือว่าเริ่มที่จะออกไปย้ายจากไทยไปอยู่ที่อื่นเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดเสรีอาเซียนขึ้นมาด้วยกับอีกอันหนึ่งสถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้นายจ้างฝ่ายนายจ้างเองหลายๆที่ก็พูดถึงว่าในเมื่อถ้าเกิดสถานการณ์การเมือง
ครับ
มันไม่มั่นคงเนี่ย
อืม
เขาไม่กล้าที่จะอยู่
หมายว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องต้นทุนอย่างเดียว
ใช่ ค่ะค่ะไม่ใช่แค่เรื่องต้นทุนอย่างเดียว
อ่า ครับคืออย่างนี้ถ้ามันเป็นลูกโซ่ได้ไหมฮะบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการขึ้นค่าแรงไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้าย นายจ้างรับภาระไม่ไหวก็ต้องไปขึ้นค่าสินค้าบริการต่างๆสุดท้ายเงินก็เฟ้อมากขึ้นแล้วก็จะกลับมาสู่วงจร เพิ่มค่าครองชีพขึ้นไปเรื่อยอีกอย่างนี้มันเป็นไปได้ไหมฮะ
ถามบอกว่าเรื่องการขึ้นค่าจ้างเนี่ยการขึ้นเงินเดือนเนี่ยการขึ้นเงินเดือนไม่ว่าจะในส่วนของภาคไหนอันเนี้ยมันจะมีผลกระทบในเรื่องของสินค้าเนี่ยตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมัน
ครับ
ฝ่ายปกครองเนี่ยจริงใจเนี่ยก็จะต้องมีการควบคุมเรื่องราคาสินค้าให้ได้
ครับ
ในการเพิ่มรายได้ไม่งั้นการเพิ่มค่าจ้างเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรมาก กับผู้คนนะคะ
อืม ฮะฮะ
แล้วก็ พี่มองว่าคนที่หลายๆคนที่พูดเรื่องค่าจ้างสูงเกินไปเนี่ย
ครับ
ส่วนมากก็จะเป็น ฝ่ายปกครองหรือพวกนายทุน
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าสูงเกินไปแต่คนเหล่านี้ไม่ได้ใช้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ
ครับ
ลองตั้งคำถามดูนะคะว่าถ้าเกิดเอ๊ะเรามาใช้ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเหมือนลูกจ้างเนี่ยจะเพียงพอไหมถ้าเกิดเราคิดกันแค่ตรรกะตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าใจนะว่าลูกจ้าง
อืม อืม อ่า หมายว่าให้ลองจินตนาการดูว่าถ้าเราต้องรับเงินวันละเท่านี้เราจะอยู่ได้ไหม
ควรจะ ใช่ ค่ะเราจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
ค่าใช้จ่ายเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่า
ผมแทรกคุณศรีไพรได้ไหม
เชิญครับเชิญครับ
คือผมคิดว่าเนี่ยสังคมชอบบอกอย่างนี้ว่าเพราะค่าแรงขึ้น ข้าวของมันถึงได้แพง
อ่า
คำถามก็คือว่าข้าวของเนี่ยมันมีต้นทุนเป็นค่าแรงอย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
ขนาดหมอนวดนี่ยังไม่ได้ต้นทุนค่าแรงอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
มันยังต้องจ่ายค่าสถานที่ต้องการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ่าจะไปลงที่ค่าแรงเดียวไม่ได้
เพราะฉะนั้นคนมักจะมองว่าค่าแรงเนี่ยเป็นต้นทุน 100% เลยเพราะฉะนั้นค่าแรงขยับปั๊บคุณต้องรับผิดชอบว่าข้าวของมันแพง
ครับ อืม
ก็เพราะคุณ
อ่า
นะมันน่าจะถามกลับไปว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจะให้ ข้าวของเนี่ยราคาคงที่เนี่ย
ครับ
คนงานไม่ต้องขึ้นค่าแรงดีไหมหรืออยากให้ข้าวของถูกเนี่ยลดค่าแรงดีไหม
อ่า อืม
ซึ่งมันก็ผมคิดว่าอันนี้เป็นการมองที่ไม่สมจริงตรงที่ว่าในโลกความเป็นจริงของราคา100 บาทเนี่ย ค่าแรงเท่าไหร่ต้องถามดู
ครับ
ของทุกอย่างเนี่ย100 บาทค่าแรงเท่าไหร่คือขณะนี้เนี่ยถ้าจากการสำรวจเนี่ยนะครับไอ้ต้นทุนที่เป็นค่าแรงจริงเนี่ยของที่ราคา100 บาทแล้วค่าแรงถึง10 บาทเนี่ย
ครับ
มันมีไม่กี่อย่างเฟอร์นิเจอร์หวายอะไรพวกนี้นะฮะ
อืมอืม
อะไรที่มันต้องใช้ฝีมือมากๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้นทุน100 บาทเนี่ยค่าแรงมันไม่ถึง10 บาท แต่เนี่ยไอ้ไม่ถึง10
อืม
บาทเนี่ยมันขยับมาสักนิดหนึ่งคุณจะไปทำให้ต้นทุน100 บาทเนี่ยมันขึ้นไป
คือไม่ได้มีผลขนาดนั้น
จนกระทั่งต้องไปขึ้น ผมคิดว่านี่เป็นความหลงผิดของสังคมแต่ว่าแน่นอนมันอธิบายง่ายไง
อืม ฮะฮะ
แต่ แล้วโดยพ่อยิ่งแม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายไอ้ทำไมขึ้นราคาบอกอ๋อก็น่าค่าแรงมันก็ขึ้นอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า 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 คืออธิบายง่ายไป
เนี่ยมันก็เลยเป็นความเชื่อในที่สุดมันก็เป็นความเชื่อนะผมแทรกแค่นี้เพราะว่าอันเนี้ยเรื่องนี้สำคัญ
ครับ อืม อ่ะ เพราะ
มันเป็น
มาที่อาจารย์ธนิตหน่อยคือทางฝ้าของ แรงงานเขาก็ยืนยันว่าเขาก็ต้องยึดค่าใช้จ่ายเป็นหลักเขาต้องจินตนาการว่าคือเขาอยู่ไม่ได้จริงๆทางฝั่งของอาจารย์แลก็บอกว่าคือถ้าดูในคำว่าค่าแรงขั้นต่ำหมายความว่าเขาก็ต้องพิจารณาเรื่องของการอยู่ได้ของค่าครองชีพมากกว่าที่จะพิจารณาเรื่องผลกระทบหรือภาวะเศรษฐกิจ อันนี้อาจารย์ธนิตว่าไงฮะ
ก็ ส่วนตัวหนักใจหน่อยว่าดูขนาดค่า วันนี้ขนาด
ครับ
นะครับก็อย่างที่บอกมาในภาคของนายจ้างนะบอกเห็นด้วยคง เขาคงไม่ให้นั่งตรงเป็นนายจ้าง
ครับ
นะครับ คราวนี้ถ้ามุมมองของผมเนี่ยก็มองผมอยากมองในฐานะนักเศรษฐศาสตร์เพราะเป็นนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่ง
ครับ
อาจารย์นี่ก็เป็นอาจารย์ผมที่เขาเคยเรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์ ทีนี้ก่อนอื่นบอกว่าไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยกับรายรับมันพอกันไหม มันไม่พอนะครับ
ครับ
ถามคนเงินเดือน 4-5 แสนก็ไม่พอว่าอยู่ใช้ยังไง
อืม อ่า
ใช่ไหม ทีนี้ ถ้าบอกว่า ถ้าเอาไมค์จ่อปากเนี่ยถามว่าพอไหมเนี่ยผมว่าไม่มีใครตอบ100 คนทั้ง100 คนอ่ะบอกว่าไม่พอบอกอยากได้เพิ่มขึ้นไหม100 คนก็บอกอยากได้เพิ่มขึ้นใช่ไหม
ครับ ฮะ
งั้น ประเด็นมันคืออย่างนี้ว่า ไอ้ความสมดุลมันอยู่ที่ไหนถ้าคุณเป็นแรงงานแรกเข้าไร้ประสบการณ์
อืม
นะความรู้ไม่ค่อยมาก
ครับ ฮะ
ทักษะก็ไม่มีแล้วก็เริ่มเข้า
ครับ
มันต้องตรงกันว่าเป็นแรงงาน เข้ามาที่ตรงนี้เนี่ย คุณอยู่ยังไงใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณกินข้าว
อืม
สามมื้อบ้านเช่าพออัตภาพของคนที่คุณเริ่มเข้ามาผมเองแรกเข้าเนี่ย
ครับ
ย้อนกลับไปก็เป็นลูกจ้างเขาเงินเดือน800 บาทก็อยู่ได้ในยุคนั้นสมัยนั้นก็มีความสุขดี ใช่ไหมมันอยู่ที่คุณใช้จ่ายยังไงอ่ะคุณกินเหล้าไหมสูบบุหรี่ไหม
อืม
นะเล่นการพนันไหมมันคือไม่ใช่มันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่อยู่การใช้จ่ายแต่ละคนใช่ไหมคุณถามคนเงินเป็นแสนมันก็ไม่พอเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะคราวนี้มันก็ต้องกลับมาตรงนี้นิดนึงว่าแล้วที่บอกว่าเฮ้ยมันต้องขึ้นนะ
แต่ว่าที่เขามี อืม ครับครับ
เพราะว่า ค่าครองชีพมันสูงผมก็ต้องถามว่าเราก็ต้องหาหลักจับให้ได้อันหนึ่งว่า มันใช้ความรู้สึกไม่ได้ไงที่ผมบอกว่าไอ้สูงเนี่ยบางคนเขาก็ไม่สูง
ครับ
ใช่ไหมคราวนี้มันก็มีเรื่องเงินเฟ้อที่เงินเฟ้อที่เข้ามาใช้เนี่ย
ฮะฮะ
ความรู้ผมก็จำกัดเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้เอาวัดคนขี่เฟอร์รารี่นะขี่ Mercedes-Benz มาวัดเขาก็วัดเป็นหมวดเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม นะเรื่องอะไรอะเรื่องค่าน้ำมันเรื่อง ที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาเฉพาะปัจจัยของคนพื้นฐาน
ครับครับ
เอามาใช้คราวนี้บอกว่าน้ำมันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับแรงงานไหมเกี่ยวครับคุณขึ้นรถเมล์ถ้าค่ารถเมล์ไม่ขึ้นนี่คุณก็ไม่ต้องเสียค่าไอ้น้ำมันมีส่วนรถไฟรถเมล์อะไรพวกนี้เนี่ยแล้วค่าน้ำมันเนี่ยเป็นต้นทุนเกือบ10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
15-16% อยู่ในสินค้าถ้าน้ำมันไม่ขึ้นแล้วมันลงด้วยเนี่ยพวกสินค้ามันก็หาเหตุผลมาตอบไม่ได้ว่าทำไมฉันจะต้องมาขึ้นราคาค่าขนส่งนั้นผมคิดว่าทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องหมดคราวนี้ผมกลับมานิดเดียวสั้นๆว่าอย่าลืมว่าเพิ่มผมอยู่ในภาคเกษตรด้วยนะอยู่ในสปช.ผมเป็นเลขานุการในปฏิรูปการเกษตรก็เกี่ยวข้องเกษตรกรคุณอย่าลืมว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยแน่นอนอุตสาหกรรมเนี่ยผมบอกโดยเฉลี่ยเนี่ยตัวเลขเรามีอยู่ประมาณ
ฮะ อืม ครับ ครับ
17-18% แต่บางอุตสาหกรรมเช่นเสื้อผ้าที่คุณใส่เนี่ยมันไปถึง
ครับ
45 หรือ
อืมครับ
46% บางอุตสาหกรรมพวกชิ้นส่วนยานยนต์ที่ทำไปพวกอะไรอะไฟฟ้าไอ้พวกสายไฟฟ้าให้ค่าแรงนี่เกินครึ่งหนึ่งเพราะมันใช้มือทั้งนั้น
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ครึ่งมือทั้งนั้นอย่าลืมที่ผมกลับมาเรื่องเกษตรดูเกษตรแล้วเกษตรรับจ้างหมด
ครับ
ชาวนาก็ต้องจ้างหมดจ้างหว่านจ้างอ้อยมันสำปะหลังอะไรพวกนี้อย่าลืมว่าเวลาเนี้ยเกษตรกรผมไปลงในพื้นที่ต่างจังหวัด นะคุณกลับจากโคราชเมื่อวานนี้เขาจับจากนครศรีธรรมราชเขาบ่นกันหมดเลยว่าเขาต้องไปจ้าง
ครับ
แรงงานที่สูงขึ้นแล้วก็ขาย ได้น้อยลงใช่ไหมคราวนี้เราอย่าลืมว่าเราพูดกันทั้งหมด
ฮะ อืม
นะเกษตรอุตสาหกรรมบริการ
คือเหมารวม
มันเกี่ยวหมดใช่คราวนี้เราไปถามคนกลุ่มหนึ่งที่เขามีปัญหาแต่ว่า
ครับ
ต้องดูว่าไอ้ที่เขาจ่ายบอกสูงสูงเพราะอะไรอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ว่าเวลามันกระทบเนี่ยมันกระทบทั้งประเทศ
อืม ฮะ เพราะว่ามันใช้เรทเดียวกัน
ใช่มันใช่เรทเดียวมันกระทบกันทั้งประเทศ
แสดงว่าไม่เป็นธรรมเรทนี้ถ้าเกิดจะใช้ถ้ามองในมุมนั้น
คือมันไม่บอกเป็นธรรมไม่เป็นธรรมอยู่ว่าคุณมองยังไงนะไปถามลูกจ้างเขาก็บอกไม่เป็นธรรม
ครับ อืม
นะนายจ้างบอกถ้าขึ้นก็ไม่เป็นธรรมมันหาไอ้สมดุลน่ะมันอยู่ตรงไหนที่
อ่า
นายจ้างลูกจ้างมันต้องไปด้วยแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย
อาจารย์แลครับถ้า พูดถึงการว่างงานเมื่อกี้ถามเรื่องอัตราการว่างงานนิดนึงตอนนี้อัตราการว่างงานในประเทศไทยเนี่ยถ้าเชื่อมโยงกับเรื่องของการจ้างแรงงานอัตราแรงงานมันสัมพันธ์กันยังไงบ้าง
คือ จริงๆถ้าพูดไปแล้วก็ตกใจนะเพราะว่าอัตราการว่างงานในประเทศไทยขณะนี้อัตราที่เป็นทางการ
ครับ ครับ
ว่างงานน้อยที่สุดในโลก
อืมน้อยที่สุดในโลกเลยฮะ
เป็นประเทศหนึ่งที่มีอัตราการว่างงานน้อยที่สุดในโลก
ครับครับ
คือว่างไม่ถึง 1%
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าส่วนในรายละเอียดไอ้ที่มีงานทำมันได้ทำเต็มที่ไหมได้ค่าตอบแทนอย่างที่มันควรได้ไหมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เนื้องานนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามีงานทำมีแน่นอน
ถ้ามีงานทำแล้วก็มีเยอะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณธนิตคงยืนยันได้ว่า
ครับ
บางสาขาเนี่ยขาดแคลนแทบจะไปกราบกรานให้ใครต่อใครมาช่วยกันทำอย่างเช่นกึ่งฝีมืออย่างที่จบอาชีวะอย่างเงี้ยนะเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วก็แรงงานระดับล่างแน่นอนนะฮะ
ครับ อืม
ต้องเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าแรงงานต่างชาติแรงงานต่างด้าวอะไรพวกนี้
ครับ อืม
เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้สำหรับธุรกิจไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการอ้างว่าไม่มีงานให้ทำอะไรเนี่ย มันถ้าแพงแล้วเนี่ยมันสู้เขาไม่ได้เนี่ย
อืม
บางทีนี่มันก็ต้องพูดกันให้ลึกๆนะครับเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกปัญหาใหญ่ของเรามีในขณะเนี้ย
ครับ
มันเป็นปัญหาที่ ต้องบอกว่าเราไม่ได้สมัยก่อนเราขาดเรื่องทุนแต่สมัยเนี้ยเราขาดเรื่องแรงงานนะครับ
ครับ คือต่างด้าวจะมาเบียดเบียนแรงงานไทยไหมฮะ
ไม่เป็นคนละตลาดเพราะว่า
อืม
เราไม่มีคน นะเขาเข้ามาเติมเต็มให้ธุรกิจเราเดินต่อไปได้
อืม
ถ้าสมมติไม่มีเขาธุรกิจบางอย่างมันก็เจ๊งนะครับเขาไม่ได้คู่แข่งเรา
ครับ
นะครับไม่ได้คู่แข่งแต่มาเสริมให้เราทำ
ทีนี้ถ้ามองภาพรวมในอาเซียนนะอาจารย์แหล่ครับถ้าเกิดว่าดูว่าอาจจะมีการตั้งสหภาพแรงงานในอาเซียนก็ดีหรือว่าจะสามารถมองเชื่อมโยงกันในอาเซียนเนี่ยเราจะเห็นโอกาสตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
คือผมเข้าใจว่า อันหนึ่งเนี่ยนะอาเซียนเนี่ยสิ่งที่เขาร่วมมือกันแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายมีเสรีอย่างยิ่งเลยเนี่ย
ครับ ครับ
คือเงินทุนที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ดีมาก
ครับ
แต่แรงงานเนี่ยจริงๆแล้วแรงงานก็ควรจะมีโอกาสเคลื่อนย้ายเหมือนกันแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันถูกกีดกัน เพราะว่าเขาให้เคลื่อนย้ายกันได้7ประเภทซึ่งแพทย์พยาบาลสถาปนิกวิศวกร
อืม อ๋อ
อะไรพวกนี้
เท่านั้น
7อาชีพนะเคลื่อนย้ายได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาเซียนไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับคนใช้แรงงานระดับล่าง
ครับ อืมฮะ
นะครับเพราะคนเหล่านี้โดนกีดกันด้วยข้อตกลงอาเซียนนั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาอย่างที่เคยเข้ามาการเปิดอาเซียนก็ไม่ได้ทำให้คนเนี่ยเข้ามามากกว่าเดิม
ครับอืม
นะครับ เพราะว่าเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงโอกาสคนไทยเนี่ย ว่าที่จริงก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าตลาดที่คนไทยจะไปทำที่ค่าจ้างมันสูงกว่าคนไทยเนี่ย
ครับ
เรากับเมืองไทยมันก็มีแค่สิงคโปร์
เท่านั้นเอง
แล้วสิงคโปร์เป็นเล็กกว่าภูเก็ตแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะรับคนได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราไม่ควรจะต้องไปตื่นเต้นอะไรกับไอ้เรื่องการเปิดอาเซียนมากโดยเฉพาะยิ่งสำหรับผู้ใช้แรงงานนะครับ
อืม ครับ
ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่
แต่ก่อนที่เราจะกลับมาคุยกันต่อนะครับหลังจากที่จันแลพูดถึงอาเซียนไปแล้วช่วงนี้ช่วงรับประเด็นข่าวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆแล้วแรงงานไทยกับแรงงานในอาเซียนเนี่ยมีจุดไหนที่น่าสนใจมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรที่เรายังไม่รู้บ้างนะครับไปติดตามเรื่องนี้กับคุณวรานนท์ปัจจัยโคครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมวรานนท์ปัจจัยโคในช่วงรับประเด็นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะครับซึ่งค่าแรงขั้นต่ำนั้นก็คืออัตราค่าตอบแทนของนายจ้างที่จะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับลูกจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรายชั่วโมงรายวันหรือแม้กระทั่งรายเดือนซึ่งการมีกฎหมายค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมานั้นก็เพื่อที่จะช่วยยกมาตรฐานชีวิตของลูกจ้างรวมไปถึงลดความเหลื่อมล้ำนะครับแต่อย่างนั้นนะครับก็ยังมีผู้ที่เห็นว่าค่าแรงขั้นต่ำนั้นสูงเกินไปซึ่งจะไปส่งผลกระทบต่ออัตราการว่างงาน ในวันนี้นะครับผมได้รวบรวมและก็เปรียบเทียบค่าแรงขั้นต่ำในประเทศเพื่อนบ้านเปรียบเทียบกับประเทศไทยว่ามีอัตราเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำที่สุดในอาเซียนก็คือประเทศเมียนมานะครับโดยค่าแรงขั้นต่ำนั้นจะอยู่ที่ 18 บาทตามมาด้วยกัมพูชาอยู่ที่ 65 บาทเวียดนามประมาณ 103 บาทลาวประมาณ 110 บาทนะครับและอินโดนีเซียจะอยู่ในระหว่าง 140 บาทถึง 250 บาทนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ขณะที่ไทยเราอยู่ในอันดับที่ 4 ที่ประมาณ 300 บาทและมาเลเซีย 320 บาทโดยประมาณฟิลิปปินส์อยู่ที่ 320 ถึง 340 บาทในขณะที่ประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในอาเซียนก็คือประเทศสิงคโปร์อยู่ที่ 1,600 บาทถึง 1,800 บาทต่อวันครับ แม้ว่าหากเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับอัตราค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยอาจจะยังสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราจะต้องคิดและก็ตระหนักอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือว่าค่าครองชีพของประเทศไทยนั้นก็สูงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอยู่ในอันดับที่2ในอาเซียนรองเพียงแต่ประเทศสิงคโปร์และอัตราค่าแรงขั้นต่ำของเราอยู่ในอันดับที่4นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ทางภาครัฐจะต้องตระหนักไม่เพียงแต่การขึ้นหรือลดค่าแรงเท่านั้นนะครับสิ่งที่ต้องตระหนักมากกว่านั้นคือทางภาครัฐได้มีการให้สวัสดิการรวมไปถึงได้เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีแก่แรงงานเหล่านี้แล้วหรือยัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องตอบครับ พบกับคุณประวันได้ในช่วงหน้าไขทุกประเด็นเค้นทุกคำตอบกับผมวรานนท์ปัจจัยโคครับ